สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Guitar Player นะฮะ เป็นวันของเอก Blackhead แต่เพลงที่เริ่มต้นนี่เป็นเพลงของใครฮะ
ครับ ที่ Innocent ครับ
อ่าทราบมาว่า Innocent นี่ก็เป็น The Innocent นี่คือเป็นวงที่มีอิทธิพลต่อคุณเอกมากเลยใช่ไหมฮะยังไงฮะ
ใช่ครับตอนเด็กๆก็ตอนเด็กๆเราก็ได้ยินเพลงตั้งแต่ตั้งแต่หัดเล่นกีตาร์ตั้งแต่ดูตำราตั้งตีห้าตีหกอะไรเงี้ยนะฮะหัดเล่นกีตาร์โปร่งมากับเพลงพี่เขาเลยนะฮะแล้วก็อีกยุคหนึ่งก็คือยุคตอนที่โตขึ้นมาละที่เป็นที่เป็นพี่โอมเข้ามาละก็จะหัดเล่นกีตาร์กับเพลงที่เป็นพี่โอมเล่นนะฮะก็เป็นติดตามพี่โอมมาตั้งแต่ก่อนหน้านั่นแหละที่อยู่กับพลอยกับแจ้อะไรสมัยก่อนนะฮะ
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ <laughs> ครับ อืม ครับ อ๋อ อืม อ๋อ เพลงเพลงแรกที่แกะ The Innocent เล่นเนี่ยที่ที่เป็นแบบยุคพี่โอมเนี่ยฮะ
ยุคพี่โอมน่าจะเป็นอะไรนะเห็นใจกันหน่อยก็มี
นึกออกไหมฮะ อ่า โอ้โห
อะไรประมาณนี้ <laughs> จำไม่ได้
อะไรที่ทำให้พี่โอมหรือ The Innocent มีอิทธิพลในการฟังเพลงหรือเล่นดนตรีของเรามากครับ
คือสมัยก่อนตอนเด็กๆก็มีมือกีตาร์ที่เป็น อยู่ในแวดวงของกีตาร์ที่เป็นกีตาร์ฮีโร่สมัยก่อนแรกๆไม่ไม่กี่คนนะฮะแต่ก่อนนะก็จะมีแบบพี่ปอมัสนีมีพี่
ครับ อ่า ครับ อืม
โอมชาตรีมีพี่ตุ้มวีระโชติวิเชียรที่เราได้ยินยินสมัยก่อน
อืม ครับ
ก็จะมีอยู่แค่นี้ที่เราแกะๆแบบที่เห็นว่าโอ้โหเป็นกีตาร์ฮีโร่เลยนะฮะแล้วก็จะเป็นพี่พวกนี้แหละที่อัด
อืม ฮะ
เพลงต่างๆที่ในยุคนั้นก็มีแต่พี่พวกนี้สามคนวนกันอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม <laughs>
ก็จะแกะกันอยู่สามคนเนี่ยนะฮะ
อ่า
ก็เป็น กีตาร์ฮีโร่สมัยนั้น
อืม เนื่องจากว่าเราคุยกันสอดคล้องกันเรื่องหนึ่งก็คือ The Innocent แล้วก็เรื่องของคุณเอก Blackhead นะฮะ มันก็อดที่จะพูดถึงเพลงเพียงกระซิบไม่ได้
ครับพ่อใช่พี่
นะฮะ ใช่ไหม ทำเรื่องไว้อะเนี่ย
ทำเรื่องไว้
คุณทำแบบเพลงนี้ก็พลิกโฉมหน้าไปเลย
ใช่
งั้นขอแวะคุยเรื่องนี้ก่อน
ครับครับ
ตอนนั้นเนี่ยทำไมถึงเอาเพลงเพียงกระซิบมา cover ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุค Alter ผมจำได้ผมจัด
ยุคอัลเตอร์ใช่
Hot Wave อยู่ใช่ไหมฮะ
ฮะ ใช่ใช่ช่วงนั้นแหละก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นทำเพื่อเล่นคอนเสิร์ตนี่แหละจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะอัดเสียงออกมาขายเลยนะฮะจริงเอามาเล่นมามาเพื่อแบบจะเล่น
อ่า อ่า ครับ Black Bonus ใช่ไหมตอนนั้นนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ทำกันทำซ้อมๆกันในห้องอัดอะไรเพื่อไปเล่นคอนเสิร์ต
ครับ
เสร็จแล้วพอตอนหลังๆเนี่ยคือเริ่มมีแบบอัลบั้มพิเศษอะไรเงี้ยเขาบอกให้หาอัลบั้มหาเพลงพิเศษเข้าไปทำเพื่อให้มันเต็มอัลบั้มอย่างเงี้ยนะ
อ่า ครับ
ก็เลยเอาเพลงนี้มาอัดเสียงอีกทีแล้วก็เข้าไป
ตอนครับ
จริงๆจำได้เลยซ้อมเล่นคอนเสิร์ต Hot Wave มั้งหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ตอนนั้นเราทำประมาณเล็กชิ้นสดเลยประมาณเนี้ยอ่าจะเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆอ๋อซ้อมกันไว้แล้วก็เลยเอาไปเอาไปออกเป็นอัลบั้มพิเศษไป
อ่าอะไรประมาณเนี้ย ใช่ ใช่ก็เลยเอามาอัดอีกทีอัดเสียงในห้องอัดแล้วทำออกมาเป็นเพลงซึ่งในห้องอัดก็ทำเล่นเหมือนซ้อมอ่ะเล่นเหมือนไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบจริงจังแบบขนาดเอา
อ่า อ่า ฮะ
metronome มาตั้งอะไรเงี้ยนะฮะก็ซ้อมเหมือนเล่นสดเลยพร้อมกันเลยทีเดียวแล้วก็อัดเสียงไป
ฮะ อ๋อ ซึ่งก็คือไอ้เวอร์ชันที่เราฟังกันอยู่ทุกวันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วเป็นเหมือนเป็นเหมือนเวอร์ชันแจม
ใช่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 ถ้าเกิดเอา
ทำนองนั้นใช่ไหม
metronome มาวัดจริงมันไม่ตรงเลย
ไม่ตรงด้วย คือผมอยากจะบอกว่ามันเป็นผมเคยวัดแล้วฮะเพราะว่าผมอะบางทีเวลาผมดีเจไงแล้วผมจะพยายาม
<laughs> ฮะ ฮะ
match beat ของมันอะแล้วก็ไอ้เพลงนี้มันทำไมวะเนี่ย
ฮะ
ตอนแรกมันตรงแล้วแล้วก็เอ้ยมันไม่ตรงอีกแล้วต้องคอยแบบว่า
<laughs> ใช่ไหม ใช่ใช่มันไม่ตรง
pitch มันอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่มันไม่มี metronome สวมมือกลอง
เนอะถึงว่า
ฮะ
match ไม่ได้สักที
ฮะใช่
มันเริ่มอย่างนี้ก่อนฮะแล้วทำไมต้องเป็นเพลงเพียงกระซิบ
เพลงกระซิบพี่ปูก็ชอบพี่ปูก็ชอบดีเดอร์เซนมากจริงผมก็ชอบแต่พี่ปูก็จะแฟนคลับหนักกว่าตัวยงกว่าพอทำเสร็จปุ๊บก็ได้ทำมิวสิกวิดีโอออกขายด้วยแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันยังไม่ไม่ดังไม่ไม่สำเร็จก็ออกไปแล้วก็หายไปแล้วก็สิบปีผ่านไปอยู่ดีๆก็กลับมาดังด้วยคำนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ โอเค ครับ อืมอืม ครับ เพราะไอ้ท่อนนั้น
<laughs> อ่าใช่
เอ๊ะเอ๊ะเนี่ยนะฮะเพราะท่อนนั้นเลย
ใช่อยู่ดีๆก็กลับไปยังไงไม่รู้
เอ่อถ้างั้นผมผมที่ผมสงสัยคืออย่างนี้ฮะ
ฮะ
เอ่อ ในมุมของการ cover เพลง
ครับ
อ่ามันมันจะมีทฤษฎีที่อย่าเรียกว่าทฤษฎีแล้วกันเรียกว่าเป็นแนวทาง
ครับ
บางคนบอกว่าเวลา cover เพลงเนี่ยอย่าไปเปลี่ยนเยอะ
ฮะ
อ่าต้องเคารพต้นฉบับในขณะที่บางคนบอกว่าเอ้า
ฮะ
cover ทั้งทีก็ต้องใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเล่นเหมือนเดิมจะเล่นทำไม
ฮะ ฮะฮะ ฮะ
เอกนี่อยู่ทางไหน
ก็ทั้งสองฝั่งจริงๆแล้วนะฮะก็คือ cover ของผมเนี่ยจะ
อ่าโอเค
cover หลายเพลงจะมีเพลงเพลงวีนาแกว่งไกวด้วยแล้วก็มีเพลง
อ่า
ฝนของพี่เบิร์ดกับฮาร์ทด้วยนะฮะแต่จริงๆอ่ะคือทำไปคือทำด้วยความเคารพหมดทุกอันนะครับแต่ว่าคือเราจะเปลี่ยนแต่ว่าเราจะเปลี่ยนในอารมณ์แบบ
ครับ อ่าฮะ ครับ
อารมณ์แบบให้ให้ตีโจทย์ของเพลงไปอีกแบบหนึ่งแบบที่เราเข้าใจแต่ไม่ได้ทำแบบมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โอเค
ทำให้แบบออกมาให้มันออกมาเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบอีกอีกอารมณ์หนึ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืมซึ่งเพียงกระซิบเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าถ้าฟังคือในฐานะคนที่ฟังเวอร์ชัน The Innocent มาก่อนเนี่ยก็จะรู้สึกว่า มันยังคง รูปแบบที่เราจดจำได้ของเพลงนี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยฟังเพลินๆไปก็เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ได้เปลี่ยนไปพอสมควร
ฮะ ใช่ ใช่
มันเลยแบบสำหรับผมผมว่าเป็นหนึ่งในวิธีการ
ฮะ
cover ที่คลาสสิกมากนะฮะก็คือ
ฮะ
มีความเป็น BLACKHEAD แต่ในขณะเดียวกันก็เคารพต้นฉบับด้วย
ใช่ ใช่ฮะ
นะฮะ สิ่งที่จะถามคืออันนี้ฮะไอ้ท่อนนั้นแหละ
ฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในต้นฉบับเนี่ยความจริงถ้าไม่ต้องถามอะไรคุณไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดสิ่งนั้นอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ไม่ได้ตั้งใจใช่ครับ
คุณเว้นมันไว้ให้เฉย
ใช่เว้นไว้เฉย
เออแต่คราวนี้ก็เลยถามว่าแล้วทำไมเว้นไว้ทำไมในในทางดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมัน
ๆมันก็คือแบบว่าจริงๆมันจะยาวมากคือถ้าเกิด original มันจะจดจำไว้จนชีวา
อ่า ครับ แล้วมันจะมี คีย์บอร์ดมีเปียโนอะไรต่อมา
ย หากอ่าใช่ครับจะมีคอร์ดอะไรเงี้ยคือมันยาวมากขนาดนั้นแต่กระนี้ดนตรีของเรามันไม่มีอะไรไงมันมีแค่กีตาร์แล้วโอ้มันยาวมากแล้วก็เลยแบบหยุด
อ่า ครับ ครับ อ่า ทำไงดีวะ
แค่นั้นเอง
อ๋อก็เลยหยุดไว้
คิดก็จะนี้วา โต๊ะแล้วเตรียมตัวกระโดดต่อเงี้ย
อ่า
<laughs> แค่นั้นเลยครับแบบ
อ่ายุคยุคอัลเตอร์มันมันต้องมีท่อนหยุดแล้วก็โดดอ่า
อ่ายกเอาเตอร์ก็ว่าหยุดอ่าหยุดได้อ่าเพื่อแบบจะเค้นให้มันให้มันเงียบก่อนแล้วเพื่อจะเค้นให้มันคือพุ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
ซึ่งในยุคนั้นตอนพวกคุณเล่นก็ไม่ได้มีทุกคนก็เงียบ
เงียบก็ไม่มีอะไร
ท่อนนั้นไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
มันเกิดขึ้นได้ยังไงพอจะมี
มีสาเหตุนิดนึงมี
คำตอบให้ได้ไหมฮะ
<laughs> คือว่าผมไปเล่นเวลาเล่นคอนเสิร์ตผมก็ชอบชอบแบบจดจำไว้
อ่าฮะ
จดจำอะไร จดจำไว้ทั้งที่
นั่นแหละ
นั่นแหละผมเล่นผมชอบ
ผมก็ว่ากันแหละ
ผมชอบเล่นอย่างนี้เฉย
มันน่าจะมาจากไอ้นี่แหละ
ใช่แล้วมันมีคอนเสิร์ตหนึ่งที่ทำเป็นแบบอ่าเป็นซีดีสดเล่นสดครับแล้วมันมีอันเนี้ยเวอร์ชันเนี้ยอยู่ในนั้น
อ่าอ่า ฮะ อ๋อ
ครับมีมันมีแค่อันเดียวบางทีผมก็เล่นมั่งไม่เล่นมั่งแล้วแต่ความสนุกเพราะผมก็เล่นก็สนุกสนุกไปอย่างนั้นไม่มีไม่ได้หมายถึงอะไร
อ่าฮะ ครับ ครับ
ฮะแต่มันอยู่ในซีดีแล้วบางทีคนก็อาจจะไปฟังฟังแล้วคงไปคิดถึงคำนั้น
อ๋อแล้วก็เลยจำได้ว่าพอพอเอ่อมีท่อนนี้แล้วมันต้องมีเสียงขอฟังอีกทีนะฮะเสียงกีตาร์
<laughs>
นั่นแหละฮะ
แค่นั้นแค่ แค่นั้นเองไม่ได้ตั้งใจนะฮะไม่ได้ตั้งใจ
ครับ แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้น เวลาวงเขาเอาไปเล่นในผับ
ฮะ
คนก็เลยอาจจะเอาไปตะโกนตอนแรกอาจจะเป็นไปได้ว่ามือกีตาร์ในผับอาจจะเริ่มเล่นเล่นแบบที่คุณเอกเล่น
ใช่ ใช่ฮะใช่
เสร็จแล้วคนได้ยินเข้าก็เลยแบบ
ไปแปลกัน
อ๋อไม่ต้องเล่นก็ได้เดี๋ยวผมพูดให้
ฮะ ใช่แล้วคราวนี้ไปกันใหญ่เลยคราวนี้เหมือนแบบเพลงได้ทำขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยมีคำนี้ขึ้นมาซึ่งไม่มีมันก็เวอร์ชันเดิมนี่แหละไม่เคยมีเวอร์ชันนี้ขึ้นมานะฮะ
<laughs> ครั้งแรกที่คุณที่ BLACKHEAD เอาเอาเพลงนี้ไปเล่นแล้วมีคนตะโกนเอ๊ะเอ๊ะให้คุณเนี่ย
ฮะ
ตอนนั้นรู้สึกกันยังไงฮะ
ผมก็ตกใจเพราะตอนแรกแต่ก่อนน่ะมันมีช่วงนึงที่ผมก็ทัวร์คอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดกันไปทัวร์ก็ไม่รู้รู้เรื่องหรอกจริงๆมันมาดังจากถามมาแล้วเหมือนกับเขาดังมาจากแถวแถวทองหล่ออะไรตรงเนี้ยใช่พอทองหล่อเขาเริ่มแบบมามาคราวนี้มันเริ่มแบบกระจายในกรุงเทพอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไปเล่นต่างจังหวัดก็ไม่รู้เรื่องยังไม่มีอะไรเสร็จแล้วกลับมาเล่นได้ไปทัวร์ที่ทองหล่อโอ้โหเขาร้องกันบุ๊
ครับ อ่าอ่า ผับในทองหล่อเล่นกัน อ่า ครับ
แล้วก็มีคนพูดถึงเนี่ยไอ้คำที่ผมยังงงเลยมันมาจากไหนวะ
มันมาได้ไงวะ มันโกรธอะไรกูหรือเปล่า <laughs> เออ
<laughs> ใช่มันไปใครไปใส่อะไรวะหรืออะไรเงี้ยคิดว่ามีคนอื่นมาร้อง
เออ
cover อีกทีด้วย
อ๋ออ่า
เข้าใจว่าอย่างนั้นเขาเข้ามาออกเพิ่งรู้ออกเขามันดังในกรุงเทพก็ร้องกันในตามผับเริ่มกระจายไปที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ย
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเป็นที่กูนี่แหละจริงจ้า
อ๋อเพิ่งรู้ ใช่ ก็เพิ่งสืบสาวเราเรื่องอ๋อมันไปที่นี่นี่เอง <laughs> ใช่
<laughs> ไม่ ไม่ต้องไปโทษใคร เอออยู่อยู่ที่เรานี่เองนะฮะซึ่งซึ่งใครที่เป็นวงที่เล่นแถวทองหล่อนะฮะแล้วมันแล้วจำได้ว่าเกิดไอการตะโกนนี่เป็นครั้งแรกช่วยโพสต์มาในคอมเมนต์ด้วยนะฮะคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะฮะ
ฮะ เออ ใช่ ใช่ผมอยากรู้กันใคร <laughs> ใช่
ใช่ไหม มันเกิดขึ้นที่ผับไหน
ใช่
วันไหนใครเป็นคนตะโกใครเป็นคนตะโกนอาจจะยากไปแต่แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนตะโกนเป็นคนแรกแล้วรู้ตัวก็
ฮะ
มอบตัวมาซะดีๆ
<laughs> แต่อาจจะยากหน่อย
เดี๋ยวผมจะมีของรางวัลให้
ฮะ
มอบเป็นเสื้อยืดป๋าเต็ดทอล์กพร้อมลายเซ็นคุณเอก BLACKHEAD ด้วยนะฮะมอบให้เลย
<laughs> ใช่มอบตัวซะ
ซึ่งนั่นก็คือ เป็นเวอร์ชั่นที่ทำให้คนรู้จักเพียงกระซิบกันมาก
ใช่ครับแล้วก็ได้ขึ้น
เด็กๆรุ่นหลังมานี่บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือเพลง The Innocent
ใช่ครับ
นึกว่าเป็นเพลง BLACKHEAD ไปเลย
ใช่
ไอ้ไอ้เสียงกีตาร์แอะแอะเนี่ยผมถ้าผมจำไม่ผิดแต่ผมได้ยินครั้งแรกเนี่ยเพลงบาปบริสุทธิ์
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่คาราบาวใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม พี่เล็กคาราบาวนะแต่อันนั้นนะแต่พี่เล็กอันนั้นน่ะเขาตั้งใจเลยเขาตั้งใจให้เป็นให้เป็นคำนี้เลยนะเพราะว่าเหมือนกับเป็นการ
อ่าอ๋ออ่า เออ
อ่า เอ่อเป็นเป็นเป็นฉากที่เหมือนพ่อแม่ทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยในเพลง
อ๋ออ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
แต่คุณเอามาใช้นี่ไม่ได้ตั้งใจ
ไปทางชัยอ่าลงว่างใช่
มันว่างก็เลยใส่เข้ามา โอเคงั้นเรามาเริ่มต้น เจาะลึกลงไปในเบื้องหลังของการมาเป็น มือกีตาร์ของคุณเอกกันเลยนะครับ ทำไมถึงเลือกเล่นกีตาร์ฮะ